ไม่กล้าแกะ แกะยังไงดี
ฉีกไปเลย
เขาอยากให้มันอยู่แบบเนี้ย
เอาไม่ได้
สายด้านหนองว่ะ
ไม่เป็นไรได้
อุ๊ย น่ารัก
เอาเหลืออีกชิ้นนึง
เมื่อกี้แง้มดูแล้ว
อ๋อเหรอ
เห็นแล้วว่าเป็นอะไร
บัม
โหบางบางขนาดนี้
บัมทิป
เอ๊ พัดที่ไม่มีด้าม
ตามไปไหนอ่ะ
จริงเหรอไม่เป็นไรเราไม่ได้ใช้หรอกเก็บไว้
น่าซื้อสายมาคล้อง
ฮะ
ซื้อสายมาคล้องคอ
ใหญ่ไป
Hi hello อันยอง
Go
โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนไปทัวร์โรงเรียนเรา แบบว่า วันสุดท้ายที่เราจะมาในฐานะของนักเรียนโรงเรียนคิชกูฏ <laughs> แบบ ไม่อยากจะพูดถึงเลยปะ เดี๋ยวเราจะพาไปดู อันนี้คือสวนป่าสภาพแบบเก่ามากเลย แต่เมื่อก่อนมันน่านั่งมากเลยเนาะ เราจะพาไปดูอาคารที่เราเรียนตอนมหนึ่ง อืม หวานแหววมาก สภาพมันก็จะเก่าหน่อยเพราะว่าตอนนี้ไม่ได้ใช้เรียนแล้ว แต่มันจะเป็นห้องแบบ ห้องอะไรนะ
คหกรรม
เออ ห้อง คหกรรม เมื่อก่อนตรงนี้มันจะเป็นห้องแบบห้องดนตรีไทย
ซึ่งตอนนี้สกปรกมาก
นี่อันนี้ห้อง อะไรสักอย่างเกี่ยวกับพวกอาเซียน สังคม
ของอาจารย์ดวงเดือน
อันนี้ห้องว่าง ตอนนี้มันน่ากลัวมาก อันนี้คือห้องคหกรรมเนี่ย เวลาแบบทำ ทำสบู่ทำอะไรเนี่ย มันจะมีหม้อมีกระทะอยู่ข้างใน นี่แล้วก็จะมีพวกอย่างนี้ อันนี้ก็ห้องว่าง นี่ตอนมหนึ่งเราเรียนห้องนี้เป็นห้อง หนึ่งทับสี่ ห้องห้องสี่ห้องสามห้องสองห้องหนึ่งเรียงไปแล้วก็อันเนี้ย อันเนี้ยจะเป็นห้องห้องห้าคือไม่ไม่ใช่ห้องอะไรหรอกแต่เราชอบเรียกห้องห้าเพราะว่ามันเป็น
มันคือห้องที่มีประวัติ
ใช่มันเป็นห้องเก็บ
เพราะเราเอาหนังสือประวัติมาซ่อนไว้
เออมันเป็นห้องเก็บของแล้วแบบมันน่ากลัวมาก นี่ที่ที่เราแบบไปบ่อยตอนมหนึ่ง เมื่อแค่ตรงนี้แล้วกัน นี่ตรงนี้มันจะเป็นสระสระน้ำแล้วมันก็จะมีกระท่อมอยู่ตรงนั้นอะ มีกระท่อมแล้วแบบ เราจะชอบเอาของกินมาไว้มากินนี่กันเนาะแบบบางทีก็ลงไปเก็บดอกบัวแต่ตอนนี้แบบมันไม่น่าไปแล้ว น่ากลัวมากไป เนี่ยความจริงแล้วอะ ตรงเนี้ย มันยังไม่มีตอนที่ยังไม่มีอาคารสี่อะตอนมหนึ่ง ตรงนี้เป็นโรงอาหาร ตอนนี้ทุบทิ้งไปแล้วตรงนี้กลายเป็นอาคารสี่ นี่นี่อันเนี้ย เมื่อก่อนเป็นห้องวงโย
อืม
แล้วก็ห้องพวกเก็บอุปกรณ์พละอะไรพวกเนี้ยห้องเรียนพละแต่ตอนเนี้ยวงโยย้ายไปอยู่บนอาคารสี่ละ นี่ห้องน้ำเรา เป็นห้องน้ำที่ไม่น่าเข้า คนไม่น่าเข้าเลย
ไม่น่าเข้าตั้งแต่เมื่อก่อนแล้ว
ใช่ แล้วเมื่อก่อนเราไปเข้าไหนวะเข้านู่นเนาะ
ใช่เมื่อก่อนเราเดินไปเข้านู่น
เนี่ยทุกคนดูสภาพดิ น่านั่งไหม <laughs> แต่เมื่อก่อนมันดีมากเลย
เมื่อก่อนมันดีนะเมื่อก่อนมันน่านั่ง
ใช่แบบ เวลาแบบเรียนวิชาอะไรอาจารย์เรียนสวนป่าเรียนสวนป่า
อืมมีแต่แบบเรียกร้องให้มาเรียนสวนป่า
ตอนเนี้ยอย่าอย่าหามา ยุงก็เยอะต้นไม้ก็เยอะโต๊ะก็เลอะ แต่หวังว่าวันข้างหน้าเขาจะแบบเออดีขึ้นในตอนที่เราออกไป <laughs> นี่แล้วก็มีเถาวัลย์อันนั้นจำได้ชอบแบบชอบไปโหนเล่น
นู่นตรงนู้นไกลๆนู่น
อันนี้เป็นห้องน้ำที่เราชอบเข้าเมื่อก่อน ตอนนี้สภาพดีขึ้นเพราะเมื่อก่อนแบบประตูพังจำได้ว่าแบบภายนะออนทำตรงประตูนี้ปะหรือประตูนู้น
เออ ประตูแรก
เออแบบพังตอนนี้ทำใหม่แหละ
แล้วเราก็ทำห้องน้ำตั้งแต่มหนึ่งเราทำปะ
จำไม่ได้แต่แบบรู้สึกผูกพันกับห้องน้ำนี้มากแล้วแบบ
อืม
เคยจำได้ว่าเคยแบบทำวีรกรรมไว้ที่ห้องน้ำนี้ด้วย
ร้องไห้กันเลยทีเดียว
อันนี้ใช่ อันนี้เป็นอาคารโดม ไว้ทำพวกกิจกรรมต่างๆ
คุณว่าเดินถึงแล้วมั้ง
จานเนี่ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับถ่ายรูปคุณทำไม
ถ่ายวิดีโอ
ถ่ายวิดีโอไหม มีอะไรเปล่าคุณจะคุณจะไปส่งคุณ
อวยพรหนูหน่อย
อ๋อ สอบเมื่อไหร่
สอบวันที่
คัดไอ้แกดแพทอะ
สอบเข้ามหาลัย
คือขอให้ทำข้อสอบได้ดาวกอไก่ขอไก่ไว้ถ้าข้อสอบยากว่าข้อสอบง่ายเราคอควาย ขอให้ได้อย่างที่หวัง
สอนเด็กหญิงแล้ว นี่ห้องแนวห้องปกครองห้องผอห้อง นั่นแหละพวกวิชาการจะอยู่ตรงนี้ อันนี้เขาจะทำอะไรกันก็ไม่รู้ค่ะ อันนี้ อาคารสามแล้วก็มสามเรียนแล้วก็มีห้องภาษาไทย นั่นแหละ ตรงนี้ก็เป็นที่จอดรถของคุณ โรงเรียนเราดีนะแบบเวลาใครไปแข่งอะไรอ่ะเขาจะติดป้ายดูดิ
อืมใช่
แต่เราไม่เคยได้ติด เพราะเขาเพิ่งมีปีปีแรก
ปีที่เราแข่งเราไม่ได้รางวัล
ใช่ นี่ห้องน้ำเนี่ยแวะบ่อยมากเพราะก็ส่องกระจก
ใช่ห้องน้ำไม่มีกระจก
เพิ่งมีด้วยนะ <laughs> ประเด็นคือเพิ่งมีด้วยนะ
เพิ่งทำใหม่ตอนที่เรา โควิดปะ หรือว่าก่อน
เออเอ้ยเออใช่ก่อนตอนปิดเทอมโควิด สวัสดีค่ะ อันนี้อาคารสองมสองเรียน จะบอกว่าเราเราไม่เคยเรียนอาคารนี้เนาะ
ไม่เคย
เพราะว่าที่จริงอะตรงเนี้ยมันมอะไรวะตอนแรกอะมสามมสี่ปะเอ้ยมสี่ เพราะว่ามหนึ่งอยู่ตรงนู้นมสอง
มสี่มห้า
มสองเราเรียนนี่แล้วก็เป็นมหกทับหนึ่ง แล้วมสี่มห้า
มหกจะแยกอาคารอยู่ฝั่งริม
เอออยู่ฝั่งริมกับมสามแต่ เราเปลี่ยน เปลี่ยนมสี่ไปอาคารสี่ไงเราเลยไม่ได้เรียนอาคารนี้
ใช่
แล้วก็เป็นห้องคอมข้างล่างข้างบนใช่ไหม นี่
ห้องโลก
ห้องโลก ที่เราชอบมาสิงสถิต
แต่ตอนมสี่และมห้าเพราะมีที่ปรึกษาอยู่ห้องโลก
เดิม นี่เราจะชอบมาเล่นกันตรงนี้
คือสนามหญ้าที่ต้นไม้กินคน
ใช่เมื่อก่อนมันเป็น ต้นเข็มแล้วเขาทำรางน้ำใหม่ แต่เมื่อก่อนหญ้ามันน่านอนกว่าเดิม อันนี้มันเป็นดินหมดเลย
ใช่ เมื่อก่อนหญ้ามันนิ่ม
ใช่ แล้วเราก็ถ่ายรูปกันตรงนี้ นี่ห้องชีวะเราก็ชอบมาสิงสถิตตอนมหกอะ
อืม
แบบ
เพราะมันไม่มีที่อยู่
ใช่ ห้องเคมี ข้างบนเป็นห้องฟิสิกส์ ห้องฟิสิกส์เราชอบเข้าไปนอน เฮ้ยนี่จำได้ตอนมสองอ่ะเราชอบจำได้เราชอบแย่งเสากันแบบเลิก
ใช่
ตอนเที่ยงมา
อีสาวสามต้นนี้เลยของจริง
วิ่งมาจองฝั่งนี้นั่ง
จองแล้วก็นั่ง
แบบไม่รู้ทำไมเก้าอี้มีไม่นั่ง
ใช่ มันจะมีต้นไม้หินอ่อนอยู่ตรงนี้นี่ ที่จริงมันจะมีตรงนี้
เออใช่มันมีไหมเหี่ยวตรงนี้
อืม แต่ไม่นั่ง
อืมนั่งข้างล่าง
นั่งข้างล่าง
เออแล้วดูสภาพดีแบบไปหมดแล้ว
อืม
แล้วก็มีน้ำดื่มไว้ให้เด็กกดตอนแรกมันมีทั่วอาคารเลยแต่ตอนนี้เอามาไว้ที่เดียวก็ต้องเดินไกลหน่อยตรงนี้เป็นห้องคณิตเวลาแบบชุมนุมคณิตอะเราจะแบบมาเรียนกันตรงนี้มาเข้าตรงนี้อันนี้เป็นอาคารหนึ่งอาคารมหนึ่งแต่ตอนที่เราเรียนเราอยู่มสองห้องโสตที่แบบแอร์เย็นมากแต่เขาไม่ค่อยเปิดไม่ค่อยให้เข้าอ่ะ
ใช่ นอกจากเราจะได้เข้าตอนแนะแนว
เออเฮ้ยแต่เมื่อก่อน <coughs> มอะไรที่เราแบบเรียนคณิตกระจันจักริดอ่ะ
มสี่
ชอบเขาชอบมาสอนอย่างนี้แล้วก็สอนแค่แบบห้านาทีห้านาทีสุดท้าย
ใช่ ห้าทีสุดท้ายจริงๆ แต่สอนรู้เรื่องนะ
แล้วก็เป็นห้องสมุดห้องสมุดที่เสียงดังมากเวลาเราเข้าไปอยู่
แต่เขาติดป้ายว่าห้ามเสียงดัง
ใช่แต่เราเสียงดังตลอดเมาส์มอยเก่ง
อารมณ์คนอยู่กับเพื่อนนะเนาะ
แล้วแบบห้องข้างบนริมนู้นก็จะเป็นห้องอาเซียน
ใช่
นี่ก็เป็นมหนึ่งอันนี้เราเรียนตอนมสองแล้วตอนแรกมันเป็นมหกทับหนึ่งอยู่ตรงนี้แค่ห้องเดียวแล้วส่วนหกทับสองหกทับสามไปอาคารสามตอนนี้คือมีแต่มหนึ่งอันนี้โรงอาหารตอนแรกตอนแรกมันเป็นมันเป็นโรงยิมใช่มันเปลี่ยนตอนมอะไรนะ
ลงยิม เรามสี่มสาม
เออน่าจะประมาณนั้นอะคือตอนแรกมันเป็นโรงยิมเล่นกีฬาแล้วด้วยความที่เขาจะสร้างตึกใหม่แล้วเขาก็เลยทุบโรงอาหารนั้นอะแล้วมาไว้อันนี้เป็นชั่วคราวไปไปมากลายเป็น
ถาวร
อืมถาวรแต่มันดีมากเมื่อก่อนแบบแล้วมันมีเวทีอะเวลาจัดงานอะหนุกมากเลย
ใช่ เราได้ใช้แค่ตอนมหนึ่ง
ใช่แล้วตอนเนี้ยแบบมีแต่ขี้นก
สวัสดีค่ะ
ไปแล้วนะ
บ๊ายบายค่ะ ครูเดินทางปลอดภัยนะคะ
จ้าเช่นกันขอให้เราประสบความสำเร็จตามที่เรามุ่งหวัง
ค่ะ
แล้วก็ให้เรียนจบแล้วมีงานทำให้
ค่ะ เดินทางปลอดภัยนะคะครูขา
อืมเหมือนกันเหมือนกันขอให้ประสบความสำเร็จโอเคให้ประสบความตั้งใจที่เราต้องการ
ขอให้หนูสอบติด อืมอันนี้คือหลวงพ่อโสธร ที่ เราไหว้กันทุกวัน เพราะว่าหน้าเสาธงเราก็จะแบบ
ใช่ มีบท
อะไรนะบทบูชาหลวงพ่อโสธร แล้วก็ไม่รู้ว่าที่ห้องอะถูหรือเปล่า เพราะยากมาก <laughs> นี่แล้วเราก็นี่เราเราเป็นคนขัดใช่ไหมเนี่ย ตอนแรกมันแบบมีตะไคร่แล้วเราก็มาขัดกัน
ใช่
แล้วก็ฝั่งนี้ด้วย ความทรงจำของกลุ่มเรานะคะ
ใช่ ฝั่งนี้เราวิทย์น้ำออก
เราได้ร่วมด้วยช่วยกัน มันได้เท่านี้อ่ะ ภูมิใจนำเสนอสิ่งที่ใหญ่ที่สุดในโรงเรียน คือเสาธง เป็นเสาธงที่ใหญ่มากแบบ ผ่านมาก็เห็นเสาธงก่อนอะไม่เห็นยังไม่เห็นป้ายโรงเรียน
ใช่ยังไม่เห็นป้ายโรงเรียน
แต่เมื่อก่อนอะอันนี้ก็เพิ่งสร้างเหมือนกัน เมื่อก่อนยังไม่ยังไม่มี เป็นเสาธงอันเล็กๆ แล้วแบบไปดูใหญ่มาก
เสาธงเหมือนไอ้น่ะ คนไอ้ลูกเสือ
เออ
แบบนั้นจริง
อันนี้คือแบบ ขึ้นไปยืนข้างบนยังแบบมิดหัว
ๆยิ่งใหญ่อลังการ
นี่เดี๋ยว
ดูความยิ่งใหญ่อลังการของมัน
ปรับแต่งนิดหน่อยก็แบบโอเคเลย
อืมเสาธงสูงมาก
แล้วตรงนี้ก็เป็นสนาม สนามอะไรสนามบาสเหรอ
สนามบาส
เนี่ยอันนี้เขาฝึกสอนป้าทาสีให้ไหม
ใช่
น่ารัก
มันเป็นโครงการของเขา
อืม แล้วก็ตรงนู้นด้วย อันนี้เป็นสนาม
สนาม
ไม่วอลเลย์ก็ตะกร้อ
เอออะไรสักอย่างเพราะว่าเล่นด้วยกัน
เนี่ย ไอ้รูปมืออ่ะเขาแบบมาทามาทำให้เรา แล้วก็เป็นสนามบอลดูสิกว้างใหญ่
ที่เป็นพื้นที่บริการเรานะตอนนี้
แทนไปกว้างใหญ่ไพศาลจำได้ว่าเมื่อก่อนนะเราจะใช้สนามบอลในการแบบ กีฬาสีเนาะมันก็จะหนุกมากเลยมีสนามวอลเลย์อยู่ตรงนี้แล้วแบบโอ้โหนั่งเชียร์กันขอบสนามแต่ปี
ใช่ ใช่
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยจัดในนี้ ส่วนใหญ่จัดในร่มอ่าแล้วก็แผนรั้วโรงเรียนนะคะ ที่เพิ่งมีในปีนี้ เรามีรั้วแล้วนะทุกคน
นู้น ที่เห็นอยู่ไกลๆนะเรามีรั้วแล้วนะ
แต่เราจบแล้ว <laughs> แล้วก็นู่นนู่นนู่นป้ายโรงเรียน ที่เล็กกว่าเสาธง
อ้าวป้ายโรงเรียนเราโดนรถคันนี้บัง
<laughs> ป้ายโรงเรียนสวย
นู่น
ไป
นู่นป้ายโรงเรียนของเรา มือสั่น นี่คือรั้วโรงเรียน
รุ่นต่อไปต้องภูมิใจนะคะ มีรั้วและมีป้ายแล้ว ซึ่งรุ่นเราไม่มีจะ
ใช่
เคยแบบมีคนมาแล้วบอกว่า <laughs> เลยโรงเรียน เพราะว่าไม่เห็นป้าย
ใช่เพราะไม่เห็นป้าย เมื่อก่อนป้ายสีน้ำเงินอากาป๊อกหนึ่ง
เหมือนเหมือนของแบบโรงเรียนประถมอะ
ใช่
พวกขอบตรงเนี้ยใต้ต้นขนุนเราก็เคยมานั่ง
ใช่ใต้ต้นขนุนก็นั่ง นั่งกันทุกที่ยกเว้นที่ที่มีที่นั่งอ่ะ
ใช่ แล้วแบบทำพื้นที่บริการเราก็ชอบไปนั่งกันออกันอยู่ตรงนู้นอะนี่แล้วเขาก็แบบมีจัดสวนหย่อมหน้าอาคารใหม่
<chuckles> ใช่
ดี จัดได้ไม่นานมันก็แบบพังมันก็แบบนี่ละ เดี๋ยวคอยดูนะวันข้างหน้าถ้ากลับมาเยี่ยมอ่ะมันจะยังอยู่เหมือนเดิมเปล่ะ
มันจะสวยกว่าเดิมเพราะว่าเราออกแล้ว
เออใช่พอเราออกแล้วมันก็จะแบบโอ้โรงอาหารใหม่อะไรอย่างงี้ <laughs> มีโรงยิม
อืม
จำได้ว่าเมื่อก่อนอ่ะตอนซ้อมลีดอ่ะไปซ้อมอยู่ตรงนั้นอ่ะซ้อมอยู่ข้างหลังกำแพงเพราะแบบเดี๋ยวสีอื่นมาเห็น
แต่เดี๋ยวนี้เหรอปีนี้เราซ้อมด้วยกัน
ใช่ซ้อมรวมเออปีปีนี้เราแบบด้วยความที่มันไม่มีแข่งกันก็เลยแบบ จับรวมไปเลยเป็นแบบลีดคอกอ
ใช่ ทำอะไรร่วมกันเหมือนงานกีฬาอำเภอ
ใช่สานสัมพันธ์พี่น้องไง
มันช่วงโควิดเราเตรียมอะไรไม่ทัน
เห็นไหมกับค่อยมา โรงเรียนเรามีที่ล้างมือให้อยู่ทุกจุดเลย นี่ห้องนี้ก็มีประวัติมันเป็นห้องน้ำแต่ไม่ค่อยมีคนเข้าหรอกแต่ส่วนใหญ่จะแบบ พวกเด็กโดดอะ
ใช่
เราก็เคย
โดดเข้าแถว
เราก็เคย นี่ไงเวที มันไม่ได้ใช้มาหลายปีแล้ว
ตั้งแต่เรามหนึ่งนั่นแหละ
ใช่แล้วมันดีมากเลยนะถ้าแบบทำ แล้วก็แบบโรงอาหาร
โรงอาหารของเรา
เต็มไปด้วยนก
เมื่อก่อนที่เป็นโรงยิม
ใช่เนี่ยดูดูจากรอยข้างล่าง เป็นแบบสนาม เมื่อก่อนเรียนพละก็เรียนในนี้
ใช่ไอ้ห้องนู้นก็คือห้องเก็บอุปกรณ์กีฬาสีนู่น
ใช่
ไอ้ขาว
ถ้าขึ้นไปก็จะเห็นความแบบโอ้เต็ม
ๆความน่ากลัว
แต่มันเอามาใช้ได้หมดเลยนะ ตอนมสองแล้วเรียนห้องไหน อันนี้ปะตอนแรกมันยังไม่มีเนาะ
<laughs> ห้องคณิตนี่เหรอห้องคณิตยังไม่มีตอนแรกเราเรียนห้องนี้แหละ
ใช่เออ
เพราะเรามีแต่ห้องคณิตข้าง
ตอนนี้กลายเป็นห้องคณิต แล้วก็กลายเป็นมหนึ่งอยู่เลย เออเนี่ยตรงเนี้ยเป็นที่จอดรถมอเตอร์ไซค์เก่าตอนแรกแบบเป็นคอกม้าเลย
ๆใช่
แต่ว่าเขาทำที่จอดรถใหม่ไว้ตรงนี้
คนมาเร็วก็จะแย่งกันจอดข้างหน้า
ใช่
อืม
เคยโดนไอ้นี่ด้วย
เป็นโล่งๆเลย
ยางมะม่วงเพราะมันเป็นใต้ต้นมะม่วงอะมาถึงก็คือแบบ เบาะเต็มไปด้วยยางมะม่วง แล้วฝนตกก็คือเปียกหมดอะ แต่ปีนี้ดีไงเขาทำให้แล้ว อันนี้ห้องน้ำชาย ลืมบอกนะมันมีห้องน้ำชายห้องน้ำหญิงอยู่ตรงนู้นแล้วนี่ก็ห้องน้ำชายแล้วก็ห้องน้ำหญิงแล้วตรงนู้นก็ห้องน้ำชายและห้องน้ำหญิง
ใช่
ห้องน้ำหญิงเยอะมาก
เราทำห้องน้ำตั้งแต่เด็กโตมาเราก็ยังคงทำห้องน้ำอยู่
นี่อันนี้คือศาลประจำโรงเรียนนะคะไหว้ก่อน ขอให้หนูสอบติด <laughs>
อืมศาล
เวลาเราเดินผ่านทีไรเราก็จะไหว้เวลาแบบเดินไปเอาของเพราะว่าข้างหลังมันเป็น
ใช่ ลงฝึกงาน
ใช่โรงฝึกงานก็จะมีพวกแบบห้องที่ต้องแบบ ปฏิบัติอะแบบ พวกสายอะไรอะเกษตรนี้ปะ
เออ
ก็จะไปข้างหลัง
สายอาชีพสายเลื่อย
ใช่ ก็จะมีของให้ยืม และอาคารนี้ก็จะเป็น ห้องดนตรี แบบดนตรีอะไรอะ
ดนตรีนาฏศิลป์
เออ ห้องนาฏศิลป์แล้วก็พวกห้องแบบ เขาเรียกดนตรีอะไรดนตรีสากลเหรอ
ดนตรีสากล
เออ แล้วก็ห้องศิลปะ แล้วก็ท้ายสุดเป็นสหกรณ์ แต่ว่าเมื่อก่อนอะมันน่าจะเป็นห้องเรียนปะ ตอนที่เราแบบยังไม่ยังไม่ทันอะยังไม่เข้าอะ แล้วเขาก็เปลี่ยนเป็นแบบอย่างนี้ นี่ดูข้างหน้าค่ะ
ข้างหน้าเราคืออาคารสี่อาคารที่เราเรียนตั้งแต่มสี่ถึงมหก
เดี๋ยวเราอันนี้เราขึ้นไป ห้องนู้นอะเพราะมันเห็นวิวหมดแล้ว
ใช่
โน่นโน่นลงจอดรถ
ลานจอดรถใหม่ค่ะทุกคน
มีหลังคาแล้ว
เย้ ถึงแม้ว่าน้องจะแอบไม่ตรงนิดหน่อยทาง slope น้องจะกระโดดนิดหน่อย
นู่นซูมไปห้องน้ำสีเขียวสีชมพู
ห้องน้ำ นู่นที่เราซูมไปเพราะเราขี้เกียจเดินนะคะ
ใช่ <laughs> เราจะขึ้นมาข้างบนกันเราไปดูมุมสูง
เราใส่รองเท้าขึ้นไปเลยเราใช้อำนาจ
มหก
ใช่มหกที่จบแล้ว
อาจารย์อย่าดูคลิปนี้นะ
<laughs>
เนี่ยไอ้ตรงของเนี้ยเราก็ชอบมานั่ง
ใช่นั่งกันทุกที่อ่ะยกเว้นที่ที่เขามีเก้าอี้ให้นั่งอ่ะ
ใช่ แล้วก็มีโต๊ะปิงปองโต๊ะหินอ่อน พวกนี้ก็ตอนนั้นเราใช้เรียนลีลาศ
ใช่
บอกเลยว่าทุกวันอะไม่มีวันไหนที่ไม่บ่นเวลาขึ้นบันได
ใช่ปวด
เมื่อไหร่จะถึงวะโคตรเหนื่อยอะ
ปวดหลัง
จริง ชั้นชั้นนี้จะเป็นของมสี่
มสี่
ใช่มสี่แล้วก็เป็นห้องแบบพักครู
ห้องอังกฤษ
ห้องอังกฤษ
เหนื่อย
เออ ตอนนี้แบบรกมากทำรังแบบโอ้โห ไม่น่าเชื่อ นี่ไปดูห้องเราก่อน ห้อง ห้องนู้นเป็นห้องอะไรนะ
ศีลสมาธิปัญญา
อ่าศิลป์สมาธิปัญญายาวเกินนี่อันนี้คือห้องเราห้องหกทับหนึ่ง เราจะไม่ได้ใช้ห้องนี้แล้วนะคะเราจบแล้ว แล้วห้องที่เราเข้าบ่อยมาก โอ้หายใจไม่ออก นี่มันกว้างใหญ่ไพศาลแล้วมันก็กว้างมากเราชอบแบบมานอนเวลา คาบว่างเราจะมานอนวันนี้แบบมาร้องเพลงแบบลั่น
ใช่
นี่
มาชาร์จแบต
ใช่
ครูอย่ามาดูนะ
เฮ้ยเราจบแล้วนี่ทุกคน อ่า
โอ้
โรงเรียนเราก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย สวยอยู่
สวยอยู่แหละ มองข้างบนก็สวยเห็นเสาธงไหมนั่นทุกคน
ใหญ่จริง ก็อย่างว่าเราใช้ห้องนี้บ่อยมากแบบตอนจะเตรียมตัวแข่งเต้นก็มาแต่งตัวห้องนี้แล้วจำได้ว่าวันนั้นอ่ะมันเป็นวันเปิดบ้าน แล้วไฟดับใช่ไหม
อืม
ร้อนมากต้องเปิดเปิดหน้าต่างแทบอยู่ไม่ได้ สู้นะบัดดี้
โอ้ยโอ้ยไปไหน
ฮะ
โอ้ยไปวะขอ
มาสิจีมาช่วยทีตัวเร็ว
โอ้ยมันดีไม่สวยแล้ว
อะไร
ไปดูเพื่อนก่อนปะ
มันท่องเฉยๆไม่ได้เหรอ
เฮ้ยเรื่องยังไงวะ
ลืมไปหมดแล้วเนี่ย ตอนนั้นก็ดำน้ำเออ เดี๋ยวเราจะพาไปดูจุดที่เราแบบว่า ชอบถ่ายรูปที่สุด ก็คือตรงนี้ นี่เห็นไหมมันเป็นแบบ มันคือต้นสนใช่ไหม
ใช่
มันสวยมากแบบเวลามีแสงอะเฮ้ยเหมือนปอย เมื่อก่อนมันมันจะมีโต๊ะหินอ่อนอยู่ตรงนี้ด้วยเนาะ ที่เราชอบแบบพักเที่ยงมานั่งตอเด็กกันอะ
ใช่ มานั่งแซวเด็ก
แล้วเด็กก็ไม่กล้าเดินผ่านตรงนี้เลยอะแล้วก็เป็นจุดที่แบบงูอะเจองูบ่อยมากงูชอบเลื้อยเข้าไป
ใช่ เพราะว่ามัน เนี่ย มันเป็นอย่างเงี้ย
เออ บางทีแบบเดินเดินอยู่แบบงูเลื้อยผ่านหน้า สุดจริง เนี่ย ถ้าเกิดแบบฝนตกอะน้ำมันจะขังตรงนี้ แล้วคือแบบ เวลาจะข้ามทีต้องแบบไต่ขอบ
ใช่ รองเท้าเราคือลอยน้ำอ่ะ
ใช่ แล้วเราก็จะเห็นแบบว่าซากพวกแบบ ต้นเขียงต้นพาดัดแบบแหว่งแหว่งเพราะว่า เด็กโรงเรียนนี้มันชอบกินต้นไม้กินคนเนี่ยไม่นี่สวย ถ้าถ่ายอ่ะ จะบอกว่าเกรดเทอมเนี้ย พอเห็นเกรดแล้วแบบ
โอ้ my god
ของกูจริงเหรอ เพราะว่าปกติไม่เคยได้ สามจุดห้า ขึ้นเลยแต่ปีนี้เทอมนี้ได้
อืม
สามจุดหกสี่ แบบอาจารย์ปล่อยเกรดมาก แบบตกใจอ่ะ
<laughs>
ได้เวลาเรากลับบ้านแล้วแหละ วันสุดท้ายที่เราจะมาในฐานะเด็กโรงเรียนคิชกูฏก็จะเก็บไว้เป็นความทรงจำดีๆ ว่าเราเคยอยู่ที่นี่ เคยทำอะไรที่ไหนบ้างก็ บ๊ายบาย ปิ้ว